เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับผม วันนี้มาอยู่กับ iPhone 5s เครื่องที่ผมซื้อมา 350 บาท เสือป่า เนี่ยแล้วผมตอนนี้ผมไปเปลี่ยนหน้าจอมานะครับเครื่องนี้ผมใช้งานมา 7 เดือนอะ คือมีคนบอกว่า เครื่องราคาถูกๆเนี่ยใช้งานได้ไม่กี่วันก็พังนะครับเนี่ยผมใช้งานให้ดูเลย ใช้งานมา 7 เดือนนะครับใช้งานทั่วไป แต่ส่วนมากไม่ค่อยได้เอามาเล่นเกมเท่าไหร่ แต่ถ้าใครที่จะซื้อหน้าจอเล็กๆนะครับเอามาเล่นเกม Free Fire นะครับผมแนะนำ iPhone SE ดีกว่านะครับ จะได้ไปต่อ iOS 14 ส่วน 5s จะได้ไปต่อ iOS 12.4.8 หน้าจอเท่ากันนะครับหน้าจอ 4.0 นิ้วเลย แต่ว่า SE เนี่ยจะเป็นชิป Apple A9 นะครับส่วน iPhone 5s เนี่ยจะเป็นชิป Apple A7 ตอนนี้ผมเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi นะครับเป็นเน็ตฟรี 5 GHz นะครับผม 5 GHz เป็นเครื่องแท้นะทุกคนไม่ใช่ refurbish นะครับเครื่องศูนย์ไทยแต่ว่าผมยังไม่ได้อัพ iOS 12.4.8 ผมอัปเดตเป็น 12.4.5 เอง เครื่องอายุเปิดตัวมา 13 ปี 2013 มาทุกคน ตอนนี้ยังได้อัปเดตอยู่ก็ถือว่าคุ้มค่ามาก ใครที่ยังใช้งานอยู่อ่ะ เดี๋ยวมาลองเทสเกม Free Fire นะครับแบบ ตั้งค่ามาตรฐานแล้วก็เดี๋ยวปรับสุดให้ดูนะครับผม เดี๋ยวผมเล่นแบบมาตรฐานให้ดูก่อนนะครับผม1ตาแล้วก็เดี๋ยวไปเล่นแบบขั้นสูง มากับชุดคาบุกิ 4,000 กว่าเพชรอ่ะทุกคน โอเค AK นี่ก็โคตรแพงนะครับผม ตรงรอล็อบบี้เนี่ยจะมีอาการกระตุกอยู่แล้วนะครับผมขนาดมือถือ iPhone รุ่น iPhone 6s iPhone 6s Plus ยังมีอาการหน่อย ใครที่จะเอามาเล่นเกมเน้นเล่นเกมเลยนะครับผมแนะนำ SE หรือว่า 6s Plus ขึ้นไป หน้าจองานเกรดนะทุกคน 200 บาทนะครับ ผมซื้อมาแค่มันใช้งานได้ก็พอ จอมันจะอ้านิดหน่อยนะครับผมด้านข้างที่ผมให้ดูอะ แค่พอทัชสกรีนเล่นได้นะครับ จอเก่ามันเป็นรอยอะผมก็เลยเปลี่ยนออก โอ้ด้านล่างบวกอยู่ เอ้ย นี่หัวแตกไปหนึ่ง สวยพี่สวย เป็นไงล่ะครับบุกิ เจอลูกซอง 2,000 บาททุกคน โคตรแพง <laughs> มีแต่ของแพงๆอ่ะ โอ้โห แต่ละอัน โอเค ปั๊บ นี่ แตกหนึ่ง สวยพี่สวย เอ้ย โอ้โห ด้านหลัง โอ้โห ทัชสกรีน ปรับมาตรฐานก็พอเล่นได้นะ แต่ว่าเครื่องผมใช้งานมา 7 เดือนอะแล้วก็เครื่องมันน่าจะใช้งานมาจริงประมาณกี่ปีแล้วนะครับผม ทดสอบแบบขั้นสูงแล้วก็สว่างมากโหมด frame rate สูงนะครับ เปิดโหมด frame rate สูง แล้วก็เดี๋ยวไปเล่นในโหมด 4 คนให้ดู คือผมลองเล่นปกติมาก่อนอยู่แล้วนะครับ มันก็จะมีอาการกระตุกหน่อยๆนะครับ ถ้าเปิดปรับสุด ใครที่ชอบหน้าจอเล็กนะครับสำหรับน้องๆที่งบไม่ถึงอาจจะซื้อ iPhone SE มือ 2 มาใช้งานก็ได้นะครับ เพราะ SE มันจะไปต่อ iOS 14 ได้นะครับ iPhone SE รุ่นแรกนะครับ แต่ว่าเวลาที่ผมไปเล่นก็เล่นได้อยู่นะทุกคนปรับสุด ถ้าเป็นเครื่องใหม่น่าจะเล่นได้ดีกว่านี้นะครับผม ผมเพิ่งอัปเดตแพทมาใหม่นะครับ ก็การทัชสกรีนนะผมไม่อยากพูดเท่าไหร่นะถ้าเป็นจอแท้นะทัชสกรีนได้ลื่นแต่ว่าจอตัวนี้เป็นจองานเกรดผมซื้อมาแค่200 บาทเอง จอตัวนี้แล้วก็ผมติดสติ๊กเกอร์ใส่ใหม่นะครับผม ให้ดูว่ามันเป็นเครื่อง350 บาท โอเคได้ทอมสันนะครับผม เห็นคนวิ่งอยู่นะครับ เนี่ยด้านล่าง คลิปอาจจะไม่ชัดนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมถ่ายแบบบ้านๆให้ น็อกไปหนึ่งเอ้ยลืม โอเคนะครับผมก็มาลอง test เกม Free Fire กันให้ดูแบบคร่าวๆนะครับผม iPhone 5s เครื่อง 350 บาท ผมเปลี่ยนหน้าจอมาแล้วก็เอาสติกเกอร์เนี่ยมาติดใส่ นะครับ ติดใส่ให้รู้ว่าเป็นเครื่อง 350 บาทนะครับที่ผมนะซื้อมา ใช้งานได้ 7 เดือนนะครับ แต่ว่าใครที่จะเอามาเล่นเกมเนี่ยผมแนะนำ iPhone SE ดีกว่านะครับผม iPhone 5s เนี่ยมันเหมาะที่จะเอามาเป็นเครื่องสำรองนะครับ รับสายโทรเข้าโทรออกเล่นเฟซไลน์นะครับผมถ่ายรูปได้ Wi-Fi 5G นะครับ 5 GHz ได้ แล้วก็ สร้าง iPhone 11 Pro Max 2008 ทุกคน